อันนี้นะครับ จะสังเกตว่าโหนี่ลูกนะครับลูกใหม่นี่ขึ้นมาเต็มเพื่อนถ้าว่า เหมือนตัวแม่นะครับตัวแม่พอตัวแม่มันไม่โตนะครับเพื่อนครับมันไม่ยืดขึ้นบนนะครับมันก็จะแตกแขนงตานะครับ แตกแขนงตาที่ลูกก็ขึ้นมานะครับลำหนึ่งนะฮะ กอหนึ่งนี่ลูกก็โอ้โหเป็นสิบเป็นยี่ครับเพื่อน นะครับ อย่างลักษณะนะครับลักษณะที่ นะครับต้นแม่นะครับมันขึ้นไปแล้วไม่โตนะครับก็จะทำให้ต้นลูกนะครับมันก็จะแตกกอนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ อันนี้ก็มีหลายประเด็นนะครับเช่นหนึ่งการใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยในระยะอ้อย 4-5 เดือนนะครับถ้าใส่ปุ๋ยนี่ ก็มีโอกาสที่จะแตกกองี้แหละครับเพื่อน สาเหตุที่สองก็นะครับ อ้อยเนี่ยครับอาจจะ แมลงเจาะนะครับต้นมันไม่โตนะครับมันก็จะทำให้นะครับ แตกกอนะครับ มีทั้งข้อดีข้อเสียครับ ข้อดีก็คือได้กอเยอะนะครับข้อเสียก็คือว่าอ้อยจะโตไม่เท่ากันนะครับเพื่อน แปลงนี้ก็กำลังสวยแล้วครับ มีทั้งถั่วทั้ง พริกนะครับทั้งอ้อยนะครับ เหมือนน้ำจะไม่ถึงครับเพื่อน ครับต้องผ่านเดือนเมษานะครับแปลงนี้นะครับ ถ้าน้ำไม่ถึงไม่ผ่านเมษาเนี่ยก็ นะครับอ้อยกำลังต้องการน้ำนะครับอย่างนี้แหละครับ อ้อยกำลังต้องการน้ำแล้วพอดีไม่มีน้ำมานะครับมันก็จะชะงักนะครับการโตนะครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูนะครับเพื่อนครับขอบคุณมากครับ